Hot Air Balloon Fest เริ่มแล้วค่ะ มื้อนี้อากาศร้อนแฮงจ้า น่าสิแตะเกือบ 100 ฟาเรนไฮต์พู้นล่ะ แต่ว่ามันสิเป็นอบอ้าวซะส่วนใหญ่จ้า
Up to this, and they put it in here.
I know, but it doesn't seem like it's coming up.
ลูกๆ รีเควสต์ขอมาว่าอยากมามื้อนี้ อันนี้เฮาสิมาช่วงเวลาที่บอลลูนเขากำลังสิขึ้นเด้อจ้า ตอนเย็นนั่นล่ะ
Oh, can we come back?
มีเวลาย่างรอบๆ อยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งจ้า นี่ก็สิเป็นร้านขายของที่มากับแฟร์เด้อจ้า เด็กน้อยพวกนี้ก็ย่างเช็คอินร้านนั้นร้านนี้ เปรียบเทียบราคาก็ได้มาคนละอันจ้า ถึงเวลาที่เริ่มเป่าบอลลูนแล้ว เฮาก็มาเบิ่งเขาเริ่มเป่าบอลลูนจ้า สมชื่อว่า Hot Air Balloon อีหลี เพราะว่ามันร้อนอีหลีจ้า การที่สิให้บอลลูนมันขึ้นนี่ เพิ่นก็สิเป่าลมเข้าไปก่อนจ้า แล้วก็สิตามด้วยไฟแฮงๆ นี่แหละจ้า เป่าขึ้นไป สิขึ้นทีละสองอัน สองลูก สามลูก ก็สิขึ้นต่อกันแบบนี้ล่ะจ้า ไปทีละอัน อันนี้คือว่าเขาแล้วแต่สภาพอากาศหรือว่าสภาพลมเด้อจ้า ว่าสิไปไกลไปบ่ไกลปานใด เค้ก 25 ปีนี่ก็สิเป็น anniversary 25 ปีของเทศกาลนี้จ้า